สำหรับลูกค้าที่จะมาเลี่ยมพระที่ร้านนะครับ กดขอเส้นทางได้ใน Google Map ได้เลยนะครับ กดเข้ามาที่แอป Google Map พิมพ์ในช่องค้นหาว่าเลี่ยมพระสไตล์โบราณนะครับ นี่มันก็จะพาเข้ามานะครับ จะมีข้อมูลอยู่นะครับ จะมีเบอร์โทร ลิงก์ Facebook บ้านเลขที่นะครับ ถ้าเกิดจะมาก็กดขอเส้นทางได้เลยนะครับ อันนี้ผมอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับ มันก็เลยถึงแล้ว นี่ที่บ้านกดดูรูปได้นะครับ นี่ หน้าบ้านผมจะมีท่าร่อนมะนาวอยู่นะครับ นี่นะครับ บ้านหลังสีฟ้านะครับ จะมีท่าคัดมะนาวอยู่หน้าบ้าน หรือเข้ามาที่ Facebook ผมนะครับ กดเข้าตรงที่รายละเอียดนะครับ เลื่อนลงมามันจะมีลิงก์นะครับคำว่า google dot com slash map กดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้มันจะพามาที่บ้านเลย เราไม่ต้องพิมพ์หา กดตามลิงก์ไปนะครับ มันจะพามาที่ ที่บ้านผมเลยนะครับ นี่แล้วก็จะมาก็กดเส้นทางเริ่มได้เลยนะครับ โอเคนะครับ